สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้มาอยู่ช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมนะผู้ชมวันนี้เนี่ยผมมาแต่งตัวเป็นไก่ เพื่อที่ผมเนี่ยจะมารีวิว Lamborghini นี่อันนี้เป็นซีตัวปลอมนี่ทุกคนดู skill แบบ drift แบบเปิดตัวมานี่ rank แดง 3 ดาวที่เซิร์ฟเวอร์บังกลาเทศแต่งตัวเป็นไก่นะครับผมอีกตัวนึงคือไม่มี skin ปืนเลยนะมีแค่ตัวผมคนเดียวที่มี skin ปืนแบบบาง skin ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ย Lamborghini แบบว่าไล่งัดไล่ฆ่าทุกตี้จะเป็นยังไงทุกคนก็ก่อนไปรับชมเกมก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมที่สำคัญก็ฝากเพจซื้อขายที่ช่องทาง Facebook Fanpage ของ CU กันเอาไว้ด้วยนะผมแล้วก็ตามกันมาเล่นได้ที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะยังรับสมัครคนเข้า clan อยู่นะครับผมไปดูเกมกันดีกว่าไปเอาละครับทุกคนตอนนี้เราบินเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วก็ map เน็กเชียร่าท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมาแบบว่าแต่งตัวเป็นไก่แต่ผมจะไม่ใกล้นะครับเหมือนจะมีรถสปอร์ตจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมแต่ว่าผมจะยังไม่ไปเอาเนาะเราจะมาเคลียร์คนก่อนอุ้ยปืนนี้พอดีเลยอยากเล่นอยู่พอดีเลย เดี๋ยวจะมายิงแบบหัวโชว์ฝรั่งซะหน่อยว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยมันตึงแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าไอ้เซิร์ฟที่มันจะเล่นแบบดิมิทีแล้วก็โซเนียทุกตัวเลยทุกคนเลย โชว์เลย เฮ้ยมีคนมาหรือเปล่าเฮ้ยแต่ตัวนี้แปลกตัวนี้แปลกตัวนี้มันไม่เล่นว่ะตัวนี้มันไม่เล่นดิมิทีเฉยเลยนะผมเล่นลิง อุ้ยแต่ว่าปืนนี้เราก็ไม่มีผลนี่ถ้าสมมติว่าเรายิงล้มใช่ไหมผมว่านะ มันเป็นปืนโหลดเปอร์เซ็นต์ไง เฮ้ยมันดาวเดี๋ยวมันชุบตัวเองครับ มันกำลังวิ่งขึ้นไปช่วยเพื่อนมันที่บนบ้าน โอ้ย โอเค เข้าไปก่อน เฮ้ยทำไมมันพังไอ้บอลเข้ามาได้วะ โอเคโอเคไอ้นี่คือเป็นแบบว่าเป็นตัวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีวะเป็นไก่ตัวนี้เป็นไก่ทุกคนอ๋อตัวนี้ไม่ใช่ปืนพลาสมาหรือเปล่าผมก็ว่ามันไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ผมดูผิดผมดูมันคือพลาสมา อีกคนหนึ่งที่ชื่อซียูก็คือเป็นดารุมะทุกคนดารุมะ FF ผมช่องต๊อกต๊อกไปตามน้องเขาก็ได้นะเป็นสายไฮไลท์ Free Fire นะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมแต่ทรงเยอะ ไปไหนวะศัตรูไม่อยู่เหรอ เอาหายวิ่งขึ้นมาในบ้านแล้วหายเฉยโอ้ยนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เอาแล้วตอนนี้ ซียู FF เราโอเคสวนหัวล่วงนะครับผมเป็นไงตึงตึงใช้ได้ อาจจะเป็นเพราะใช่ชื่อพี่ก็เลยตึงนะ มันยิงใครวะอ๋ออีกตัวนึงอยู่ตรงนี้อ๋อผมมองไม่เห็นนะผู้ชม มันเห็นได้ยังไงวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อตลาดสังหารแล้วก็ไปขับลัมโบกินี่กันดีกว่า แวง อยู่ฝั่งขวามือไหมฝั่งซ้ายมือนะครับผมไม่เป็นไรผมจะขึ้นไปขับแลมโบแล้วกันไป ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นแลมโบไปที่เรียบร้อยทุกคนดูนี่ริวพิวพิวพิวนะหันซ้ายหันขวาซ้ายหันขวาซ้ายหันขวาดูแต่ว่าเสียดายคือมันเป็นเสียงท่อเดิมนี่แหละครับผมไม่เข้าใจมันเป็นท่อเดิมทำไมวะไปขี่ไปตามหาตาล่าสังหารดีกว่าอุ้ยแล้วก็มีความหวังของหมู่บ้านกันด้วยโอ้ยเบรกค้างเบรกค้างคันนี้น่าจะตั้งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โห รถก็ราคาแพง ที่ผมตัดสินใจเอาสีดำเพราะว่าสีแดงเนี่ยมันมีคนใช้เยอะทุกคนก็คือพี่ซีแคทกับพี่ต้นกล้าเขาเอาสีแดงไงผมก็เลยต้องเอาสีดำนะผมเพื่อให้เป็นแบบไม่ซ้ำกันไงเฮ้ยเอาละเดี๋ยวเราไป ตามล่ามาดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะคันนี้บอกเลยว่าวิ่งแรงมากวิ่งแรงมาก160เลยนะครับผมขนาดไม่ลงเนิน ข้างบนมีการยิงต่อสู้กันอยู่นะครับผมวิ่งยังไงตัวตาล่าสังหารเรา ทำไมมันแรงจังเลยวะไอ AT80 มันนะถามจริง เอาละเดี๋ยวเราไปขึ้นรถต่อแล้วผู้ชมมันจะมีแบบศัตรูอยู่ข้างบนอยู่นะครับผม ศัตรูอยู่ข้างบนมันกำลังต่อสู้กันอยู่ไอ้นี่มันพยายามจะยิงรถผมไม่ได้เลยเว้ย ตาตาแล้วก็ตายโดนมาลาดไปคือโดดลงแล้วเมื่อกี้คือยิงไม่ทันแม่ง AT80 2 เม็ดตายเลย อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะลัมโบกินี่ลัมโบกินี่ไม่ชนโอ้โห เฮ้ย เหมือนน้องจะยิงดาวหรือเปล่า ไม่ดาวเหรอ ไม่ต้องคือตี้นี้มันจะชุบเตียงอย่างเดียวเลยไอ้เมืองเนี้ย ตัวไหนอยู่วะข้างล่างเหรอ ไอ้วอลเขียวหรือเปล่า เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเองเจอปืนพี่น้องปืนอะไรก็ไม่รู้ปืนจิ้วจิ้วจิ้วนะครับ มันอยู่ตรงไหนวะหรือว่ามันยิงตายไปแล้วอ๋อยิงดาวไปแล้วโอเค จ้าแม่เน่เด้ง เดี๋ยวมาซื้อตาล่าสังหารกันต่อเลยละกันลัมโบกินี่ตัวแรงบอกเลยว่าแซงทุกตี้ ทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ออกไป จะมีตัวหลบหลังตู้ปะเนี่ยแบบรอจังหวะแบบคนมาชุบเพื่อนแล้วก็แบบโชเดะใส่ในวันนี้นะผู้ชม ซื้อตาล่าอุ้ยลืมเลยทุกคนอ๋อเดี๋ยวเรามาซื้อเปลี่ยนกระเป๋าจากกระเป๋าพกพามาเป็นแบบเพิ่มไอ้วอลเยอะขึ้นกันดีกว่านะผมนี้ มันจะสามารถใช้แค่ได้อย่างเดียวทุกคนแต่ว่ากระเป๋ามันจะเต็มนะดูดิกระเป๋าเต็มไปป่ะเมื่อกี้ต้องได้ทิ้งของเนี่ยช่องเก็บของเต็มนะครับโอ้โหยา9กล่องไม่เต็มก็บ้าแล้ว ซื้อตาล่าสังหารกันต่อ อ้าว มีคนมันอยู่บนหัวผมแล้วเนี่ย ใช่ปะ ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ทุกคน รถสปอร์ตไปไหนวะ นั่นไง อ้าวดาว โอเค มันตรวจตัวไหนดาววะน่าจะตรวจตัวข้างบนดาวนะครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยน่าอยู่แถวนี้ ไหนวะ หาไม่เจอโอ้ยนี่ไง โอ้โหมันจะลาดผมมันจะลาดผม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มฝันดิมึงจะลาดก็อย่างเดียวเลยโอ้ย มันจะลาดผมอย่างเดียวเลยอ่ะไอ้ตัวนี้ไอ้ดารุมะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันได้คิวเยอะแบบว่าตอนมันเล่น4-4มันลาดเพื่อนนี่เองนะผม เป็นแบบสายไฮไลท์ไงตัวเนี้ยสายไฮไลท์สายแบบงัดหัวอะไรเงี้ย แต่พอในหนึ่งสู้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันรอรัดเขาอย่างเดียวเลยตัวเนี้ย มาเดี๋ยวเรามาซื้อตลาดสหกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมแล้วก็ซื้อชิปอัพปืนด้วยทำไมมันแหลกๆวะ ซื้อก่อน อ่ะลูกซองเป็นเลเวล2ก็ยังดี ไหนรถสปอร์ตเราโอ้โหรถสปอร์ตเราโอ้โหแล้วมาขโมยมันเปลี่ยนโฉมรถเราเฉยเลยเอามาลงมาไอ้หนุ่มลงมา ลงมาโอ้โห มันกล้าแบบเอารถสปอร์ตเดิมๆมาแบบว่าสวมรอยลัมโบกินี่ของเราได้ยังไงวันเนี้ยทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่กับความสวยและแบบว่าความแบบที่มันมา collab กับแบบ Free Fire นะไอตัวลัมโบกินี่เนี่ยผมรู้สึกว่าผิดหวังมากเลยเสียงแม่งก็ไม่เปลี่ยนให้เอ้ามีคนแปลงเป็นลิงครับท่านผู้ชม ลัมโบกินี่ของเราอย่างนี้ก็พ้นไปเลยนะครับผม เอ้ยมันเกือบลัดผมแล้ว มันเกือบลัดผมอยู่แล้วตัวนี้ไม่ได้เลยนะคือแบบปล่อยไม่ได้เลยมันจะลัดอย่างเดียวเลย เริ่มยิงใครต่อวะ อ๋อมีคนอยู่ฝั่งนู้นครับ ตรงไหนวะ ยิงตรงไหนดาวอ่ะ เอสอ๋อเอสมีคนโหลดอยู่ อาจจะยิงตรงเนินนี่ดาวนะผม อย่านะอย่า F79 นะ F79 นี่รถกูพังเลยนะเนี่ย เฮ้ย ชน ชน โอ้ มันยังจะลัดอีกเหรอโอ้ย ไม่ตายเลยไอ้เวงเอ้ยไปต่อ นี่ทุกคนเดี๋ยวมาโชว์ความสวยสักรอบหนึ่งเง่งเง่งเป็นไงโอ้โหโชว์ความตึงโชว์ความตึง โชว์ความตึงของลัมโบกินี่ของเรา นี่ขับในน้ำได้ด้วยนะผมเป็นไงรถท่วมครึ่งคันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาจอดแอคก่อนขอจอดแอคก่อน ขอจอดแอคจอดแอคจอดแอคนี่จอดแอคจอดแอค จอดแอคโอ้โหชื่อมันบังว่ะชื่อซียูนี่แม่งแบบชื่อไก่กามากเลยนะแต่แบบคนก็ชอบตั้งเหลือเกินนะชื่อก็โหล ดังก็ไม่ดังไม่มีใครรู้จักด้วย ลงรถดีกว่ามันได้กี่คิววะเนี่ยโอ้โหมันได้11คิวคนดู
Hitless mission accepted.
มัน damage เท่าไหร่วะ damage 4,000เนี่ยผมมันซ้ำตัวล้มไงก็เลยเยอะกว่าเรานิดนึง มันจะมีตัวโหลด airdrop อยู่ข้างหน้าเรานะผม มาละจ้าพี่มาละจ้าน้องจ๋า ราซอเราโดนยิงนะตอนนี้ อุ้ย โอ้ยอย่ารถกูพังมันโดนโอ้กูโดนลัดอีกแล้ว โอ้ยโดนลัดไม่พอแม่งรถพังอีกนะครับผมทำไมตัวตาล่าเรามันยังไม่ตายเหรอ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ตาล่าอยู่ไหนอะ ข้างหลังหรือเปล่า ทุกคนครับ ตาล่าสังหารผมอยู่ไหนครับท่านผู้ชม จุดขึ้นตรงนี้แต่ศัตรูอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ยมันเอารถกบมาไถ <laughs> ผมไปจอดเหยียบไอ้นี่อ่ะเมื่อกี้อ่ะโอ้โห แล้วตัวตาล่าผมไปไหนก็ไม่รู้นะครับหายไปเลยเรียบร้อยแล้วสปอร์ตกูไม่มีเลยนี้อ๋อเพื่อนตายโอเคพี่เพื่อน ช่วยเพื่อนก่อน ไปก็ไปไปอ่ะไปไหนพากูไปไหนจะไปไหนเนี่ย เออไปนำเลย ไอตัวตาลาสังหารมันบั๊กหรือเปล่าวะนี่มันชื่อ NP เนี่ย มันหายไปเลยทุกคนเอาเนี่ยมันตายเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่มันตายไปแล้วนะครับ ฮะ อ๋ออยู่หลังหินเหรอหรือกูมองไม่เห็นวะ เฮ้ย โอเคเรามองไม่เห็นมันโอ้ย ข้างหลังก็มา ข้างหลังมันจะมีตัวมาเมื่อกี้เห็นแบบ มีเสียงยิงเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้รถสปอร์ตเราหาแม่นะแล้วจะมีแค่คันเดียวนะครับผมในเกม เป็นกรรมแท้ๆนะครับผมเดี๋ยวผมไปซื้ออุ้ยนี่ไงเจอศัตรูแล้ว
ของอยู่นี่
อุบอิบก่อนอุบอิบก่อนเราต้องอุบอิบก่อน อุบอิบเอาไว้อุบอิบเอาไว้ อ๋ออยู่ข้างบนบ้านนะครับผม เฮ้ยโอ้มันจะลักอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้วอลลัมโบกินี่สีแดงเลยนี่หว่าของเราลืมดูเลยว่าเราก็ใช้ไอ้วอลลัมโบกินี่โอ้แต่ไอ้วอลมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมกราฟิกแบบเขาเรียกว่าอะไรดีนะคือแบบลวดลายมันไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่มันเป็นดินน้ำมันเกินนะฮะ แอนแน่ไอ้นม
Headshot.
ไปไหนเอ่ยน้องชายโดดลงมายิงเลยเป็นไงแหมโดดไป step เทพๆนะครับ มีศัตรูลงร่มใหม่ฝั่งนู้นนะผู้ชม อ๋อตรงตู้มีคนชุบกันนะครับผม ใช่ไหมนะใช่จริงด้วย ไอ้นม เข้าหัวไป75 damage อ้าวปล่อยมาตาย เออ ลากกูดีนักโอ้โห ลากอย่างเดียวเลยไอ้เวงเอ้ย เดี๋ยวเรามาซื้อตาล่าสังหารดีกว่า ตาล่าสังหารเมียบ
Mission accepted.
โอเคเราซื้อตาล่าสังหารมานะครับผมมันจะอยู่ทางขวามืออุ้ยนี่ไง โอเค เกือบแล้วเราอะเกือบโดนลัดอีกแล้วเราอะ <laughs> เข้าวงก่อนละกันนะฮะตอนนี้ในวงเหมือนจะเหลือแบบโอ้คนมันก็เกิดมาเรื่อยๆทุกคนดูดิแค่ผมสองคนก็คิวไปแบบ20กว่าคิวแล้วแม่งคนยังแบบลดไม่หมดเลยอะ เด้งขึ้นเด้งลงนะ90 90เนี่ยคนรอดูได้เดี๋ยวคนก็เด้งขึ้นไป9คนเอ้ยไม่ใช่เด้งขึ้นไป10คน เป็นยังไงเหมือนไอ้ตัวซียูเราจะโดนดักวงนะผู้ชม โอ้เกือบตาย เลือดเหลือ30นะครับประมาทไปหน่อย มาตายมาตายมาตาย เราต้องวิ่งเข้าวงก่อนป่ะ ผมรู้สึกว่าผมจะเข้าวงก่อนตอนนี้ ระวังนะเพื่อน หลังเข้าอ่ะเพื่อนหลังเข้าอ่ะเพื่อน วงแรงมากเลยเพื่อนคนเหลือเยอะมากเลยเพื่อน ไอซียูตัวปลอมตายไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วยไอซียูตัวปลอมก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไม่สู้เดี๋ยวเราสู้ไม่ไหว ต้องเรียกกำลังเสริม เรียกกำลังเฉียงก่อนแล้วก็ซื้อประตูวาร์ปเพื่อขึ้นหลังคาบ้านทุกคน แล้วก็แบบว่าค่อยแบบเก็บ skill สกายเลือกขึ้นมาใหม่นะครับ
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเค โอเคเก็บขึ้นมา เอ้า กูวาร์ปยังไงกูไม่เนี่ย มันมีคนอยู่บนบ้านไงไม่ใช่หรอกเราต้องหันหน้าไปนู่นเหรอ โอเคอุ้ย โอ้ตกใจเลยขึ้นมาแบบจะเอ๋จัด เอามาดิก็มาดี ก็มาดีคุก มีตัวอยู่ข้างล่างด้วยกับเพื่อนเราเหรอ มาช่วยเราเพื่อน ได้ไหมเพื่อน เพื่อนยิงใครวะไม่เห็นมีใครเลย เอาไอ้ซียูตัวปลอมตายอีกแล้ว แล้วเพื่อนเราเขายิงใครอ่ะ ไม่สนใจแล้วแม่งเอ้ยตอนนี้คือแบบสถานการณ์แบบว่ามั่วจัดเลยนะครับ มันก็ไม่ได้มีทายถอยเท้าขึ้นนะ เพื่อนกูมันลกอะไรของมันก็ไม่รู้นะไม่ใช่เพื่อนที่ลกเลยกูก็ลกเหมือนกันลืม อุ้ยเอายังไม่ตายนี่หว่าเอาอยู่ตรงนี้เอา ซียูตัวปลอมยังไม่ตาย โอเคโอเคชุบก่อนมาชุบก่อนนึกว่าตายไปแล้วนะครับผมมันลาดเราเยอะไงแล้วก็ไม่ค่อยอยากชุบเท่าไหร่พวกที่มันขี้ลาดเนี่ย มีเครื่องดีดปะวะอุ้ยมีตัวอยู่ขวามือครับ ไกลๆทุกคน ไปโดนตอนนี้เหลือ2ตัวเองนี่โอ้โหกลัวอะไรอะซียู ไม่ใช่คนนี่หว่าเวียนเลยผมนึกว่าคน ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ ตรงไหนอะ ตรงไหนยิงท่านผู้ชมอุ้ย เอ้าปิงขึ้นเฉยเลยอุ้ยจะตายจะตายอุ้ยมันจะตามผม อะไรอ่ะโอ้มันยืนลูกกำแพงเฉยเลยยังไงยังไงซียูตัวปลอมได้เฉิดซียูตัวปลอมได้ฉาย ฆ่ามันโอเคมีให้แบบมีให้โอกาสด้วยเรียบร้อยครับผมก็จบไปสำหรับแต้ม 4,000 ของแบบว่าแต่งตัวแบบเล่นไม่มี skin ปืนนะไอตัวปลอมเนี่ยแต่ว่าตัวเรามีอยู่ <laughs> ขึ้นมา 3,000 กว่าโอ้โหได้คนละ 15 14 kill ท่านผู้ชม